สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องชาวกมลาไสยทุกท่าน ดิฉันนางสาวชมพูนุชผาสุข น้องชมพู่ อายุ สิบหก ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนร้อยเอ็ดวิทยาลัย บ้านในเมืองหมู่หนึ่งส่งเข้าประกวดค่ะ วันนี้ความสามารถพิเศษของฉันคือ กล่าวสุนทรพจน์วันลอยกระทงเป็นภาษาอังกฤษค่ะ Good evening, everyone. My name is ชมพูนุชผาสุข I'm sixteen years old. I'm studying in มัธยมฝ่ายร้อยเอ็ดวิทยาลัย School. 大家好，我叫ชมพูนุชผาสุข今年是六岁，来自城市的一村，谢谢。
ค่ะ ขอบพระคุณหมายเลขหนึ่งนะคะ เชิญน้องหมายเลขสองเลยค่ะ
พี่น้องเอ๋ย พระธาตุยาคู่คู่บ้าน พระราษฎรบริหารคู่เมือง เลือเรื่องทะเลทุ่งอีสาน ถิ่นฐานเกษตรอุตสาหกรรม เลิศล้ำแข่งเรือยาวประเพณี ทวาราวดีเมืองฟ้าแดดสงย่างเด้อพี่น้องเอ๋ย เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพ และสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกมลาไสยที่รักทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกันตาบัวทองหล่อ น้องบัวชมพูค่ะ ปัจจุบันอายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนกมลาไสยค่ะ สำหรับคติประจำใจของดิฉันนะคะ ก็คือความสำเร็จเริ่มต้นขึ้นได้ ถ้าเราเริ่มลงมือทำค่ะ เช่นวันนี้ที่ดิฉันได้ลงมาประกวด ก็ถือว่าได้เริ่มลงมือทำแล้วค่ะ และสำหรับความสามารถพิเศษของดิฉันนะคะ ก็มีทั้งทางด้านของวิชาการ แล้วก็ด้านของการสื่อสารเลยค่ะ ทางด้านของวิชาการนะคะ ดิฉันก็สามารถที่จะคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าเขียนโค้ดโปรแกรมได้ค่ะ และทางด้านวิชาการ และทางด้านของการสื่อสารนะคะ ดิฉันก็สามารถที่จะกล่าวเป็นพิธีกรได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ หมายเลขสามต่อเลยนะคะ เรียนเชิญค่ะ
สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน และและแขกผู้มีเกียรติทุกคนที่มาในงานวันลอยกระทงวันนี้ ดิฉันผู้เข้าประกวดหมายเลขสาม นางสาวชนะธิดาค่ำดี อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นปริญญาตรี มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ คติประจำใจดิฉันนะคะ จงใช้ชีวิตให้คุ้มค่า หาประสบการณ์ให้เต็มที่ ความสามารถ ความสามารถพิเศษของดิฉันนะคะ คือการรำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ หมายเลขถัดไปเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
กมลาไสย เย็นชื่นจิต เพลิดเพลินพิศประเพณีลอยกระทง สวัสดีค่ะ ดิฉันน้องอุ้ม ผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ นางสาวเบญจวรรณขันแข็ง ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ด คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาคอบอฟิสิกส์ชั้นปีที่สี่ ผู้เข้าประกวด ผู้ส่งเข้าประกวด บ้านโนนสว่าง หมู่ที่ห้า ความสามารถพิเศษในวันนี้ฟ้อนรำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ หมายเลขถัดไปเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
กราบ กราบท่านกรรมการและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ดิฉันชื่อนางสาวปิยธิดาพันศรี ชื่อเล่นชื่อน้องแอปเปิล อายุ สิบห้า ปี กำลังศึกษาอยู่ที่กรมราไสยชั้นม สี่ ทับ อยู่ชั้นม สี่ ความสามารถพิเศษของดิฉันการรำไทยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ หมายเลขถัดไปเลยค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ครั้งคราเดือนสิบสองล่องทานใส กระทงลอยวิไลทอดเป็นสาย ระยิบแสงเทียนส่องเด่นประกาย ให้ความหมายงดงามในคืนเพ็ญกราบเรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกมลาไสยทุกๆท่าน ดิฉันนางสาวจิราพรวิสุงเล ชื่อเล่นชื่อน้องใบเฟิร์น อายุ สิบเจ็ด ปี กำลังศึกษาอยู่ชั้นโรงเรียนกมลาไสย ความสามารถพิเศษของ ดิฉันคือการรำส่งเข้าประกวดโดยชุมชนน้ำจั้นหมู่เจ็ด ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ หมายเลขเจ็ดเลยค่ะ
กราบสวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกๆท่าน และท่านผู้มีเกียรติที่น่ารักทุกคน ดิฉันนางสาวธนลี ชื่อเล่นชื่อน้องไข่มุกนะคะ อายุ ยี่สิบสาม ปี สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนกมลาไสยหมู่ สิบเอ็ด ชุมชนดอนสวรรค์ส่งเข้าประกวดค่ะ จังได้จังใดพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกมลาไสยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้สาวน้อยหน้ามนต์คนหน้าหวาน ประสบการณ์ยังหน่อย ขอดอกไม้ให้เต็มแขน ขอคะแนนให้เต็มร้อย แล้วน้องไข่มุกผู้นี้สิบ่ลืมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะนะคะ
สามสิบหก ยี่สิบสี่ สามสิบหก อีกสักครู่จะได้ดู แปดสิบ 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 รอสักครู่นะครับ นี่แหละครับ เป็นส่วนหนึ่งจากโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลกมลาไสยนะครับ เป็นชุดที่สองชุดไฮไลท์ หลายท่านรอ หลายท่านอยากจะชม ชุดแรกนั้นน้ำย่อย ชุดนี้ของแท้รอ อ่ะรอรอสักครู่หนึ่งนะครับ กำลังจัดแถวอยู่ รอเช็คในส่วนของ แฟลชไดรฟ์นะครับเนื่องจากว่าเจ้าของแฟลชไดรฟ์ไอ้เจ้าของแฟลชไดรฟ์มีแต่เจ้าของเครื่อง เอาเมื่อบ้านแล้ว เดี๋ยวนะครับ ใจเย็นครับพี่น้องครับดูสัดส่วนไปก่อนครับแปดสิบ แปดสิบและก็แปดสิบ ไอ้ผู้นี้นี่ สามสิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง โอเคนะครับ
ตอนนี้นะครับนางงาม นพมาศนะครับ ทั้งเจ็ดท่านนะครับ ก็มาโชว์ตัวให้คณะกรรมการได้ พิจารณานะครับผม
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำ วันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ
ขออนุญาตให้น้องจับคำถามหยิบคำถามขึ้นมาหนึ่งชุดนะคะเดี๋ยวจะเป็น น้องจูนนะคะได้อ่านนะคะว่า ได้คำถามว่ายังไงนะคะ
ค่ะ ประชากรผู้สูงอายุนับวันมีจำนวนมากเพิ่มขึ้นนะคะ มีบางคนกล่าวว่าผู้สูงอายุเป็นปัญหาของสังคม ผู้เข้าประกวดนางนพมาศจะมีวิธีการดูแลผู้สูงอายุนี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันคิดว่า ผู้สูงอายุเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่า เพราะท่านทั้งมีความรู้และประสบการณ์ชีวิตที่มากมาย และดิฉันจะจะเสนอให้เยาวชนดูแลท่านโดยการสร้างกิจกรรมในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ และดิฉันเชื่อว่า ผู้สูงอายุมีคุณค่าและอยากให้ทุกท่าน และไม่เป็นปัญหาของสังคมค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้หมายเลขหนึ่งด้วยค่ะ ค่ะคำถามนะคะ การประกวดนางนพมาศผู้เข้าประกวดคิดว่าจะได้ประโยชน์หรือคุณค่าอะไรบ้าง จากการเข้าประกวดนางนพมาศในครั้งนี้ค่ะ
ขอบพระคุณสำหรับคำถามค่ะ การประกวดนางนพมาศเปรียบเสมือนการอนุรักษ์ประเพณีอันดีงามของงานลอยกระทงให้สืบต่ออยู่ต่อไปอย่างงดงามค่ะ แล้วก็สิ่งที่ดิฉันได้รับในการประกวดนางนพมาศในครั้งนี้ คือความมั่นใจ ความกล้าแสดงออก การได้มาทำกิจกรรมต่างๆบนเวทีแห่งนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ขอเสียงปรบมือให้หมายเลขสอง ค่ะคำถามนะคะ ผู้เข้าประกวดนางนพมาศมีวิธีการรณรงค์ส่งเสริมให้เด็กและเยาวชน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมธรรมชาติในแม่น้ำลำคลอง ในประเพณีลอยกระทงได้อย่างไรบ้างคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันมีวิธีการรณรงค์การลอยกระทงในวันนี้นะคะ โดยที่ดิฉันจะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนได้เข้าร่วมกิจกรรมลอยกระทง โดยการสร้าง โดยการสร้างกิจกรรมให้มีความสนุกสนานรวมถึงการแสดง วัฒนธรรมประเพณีไทยและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม โดยการทำกระทงจากวัสดุธรรมชาติ เช่น ใบตอง ลำต้นกล้วย ดอกไม้ เป็นต้นขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ขอเสียงปรบมือให้หมายเลขสามค่ะ ค่ะคำถามนะคะ ในฐานะที่เป็นผู้เข้าประกวดนางนพมาศในปีนี้ จะส่งเสริมสืบสานวัฒนธรรม ประเพณีลอยกระทง อันดีงามให้คงอยู่สืบไปได้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะน้องอุ้มมาเพื่อเป็นกระบอกเสียงในการประชาสัมพันธ์ ให้ผู้คนได้มาเข้าร่วมสืบสานประเพณีวันลอยกระทงนี้ โดยการใช้ สาม นิ้วค่ะ นิ้วที่ หนึ่ง นิ้วโป้ง น้องอุ้มจะร่วม ร่วมมือกับเทศบาลตำบลกมลาไสยนะคะ ในการร่วมกดไลค์กดแชร์ เพื่อแพร่กระจายข่าวสารในการจัดประเพณีนี้ขึ้นค่ะ นิ้วที่สองนะคะ น้องอุ้มจะใช้นิ้วชี้ค่ะ โดยการชี้แนะแนวทางบวกกับร่วมการชักชวนให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ ได้มาสืบสานประเพณีวันลอยกระทง และนิ้วสุดท้ายค่ะที่คือนิ้วก้อย น้องอุ้มจะให้คำสัญญา ในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ว่าจะสืบสานรักษาและต่อยอดประเพณีอันดีงามให้สืบคู่คนไทยตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ขอเสียงปรบมือให้หมายเลขสี่ด้วยค่ะ เชิญหมายเลขห้านะคะ ค่ะคำถามนะคะ ในปัจจุบันนะคะเด็กและเยาวชนหรือวัยรุ่นบางคนนะคะมีการใช้สารเสพติด คุณจะมีวิธีการหรือให้การแนะนำไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเหล่านี้อย่างไร บ้างคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ดิฉันอยากเชิญชวนให้เขาเข้าร่วมกิจกรรม กิจกรรมที่มีประโยชน์อย่างเช่นกีฬาค่ะ จะช่วยให้เขาห่างจากยาเสพติดได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ขอเสียงปรบมือให้หมายเลขห้าด้วยค่ะ ค่ะคำถามนะคะ ให้ผู้เข้าประกวดนางนพมาศแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์มาหนึ่งแห่ง พร้อมเหตุผลที่แนะนำแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ ถ้าให้เลือกแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดกาฬสินธุ์หนึ่งแห่ง น้องควรขอเลือกเขื่อนลำปาวค่ะ เพราะว่าเขื่อนลำปาวเป็นเป็นแหล่งที่อนุรักษ์สัตว์น้ำพันธุ์น้ำจืดค่ะ และยังมีสะพานเทพสุดาที่มีที่เดียวในประเทศไทย และยาวที่สุดในภาคอีสาน ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องหมายเลขหกค่ะ เชิญน้องหมายเลขเจ็ดนะคะ ค่ะคำถามนะคะ ในปัจจุบันมีผู้คนนิยมทำศัลยกรรมนะคะ เสริมความงามมากมายขึ้นทุกวันค่ะ ผู้เข้าประกวดนะคะ นางนพมาศมีความคิดเห็นอย่างไร กับการทำศัลยกรรมเสริมความสวยความงามในครั้งนี้คะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ การศัลยกรรมคือสิทธิส่วนบุคคล และการเพิ่มความมั่นใจให้กับบุคคลนั้นค่ะ ความสวยสดงดงามไม่จำเป็นต้องออกจากภายนอก แต่อยู่ภายในใจของเรา เราจะพัฒนา จะปล่อยมันออกมาในรูปแบบไหนก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะ ขอเสียงปรบมือให้น้องหมายเลขเจ็ดค่ะ